พี่น้อง เห็ดถ่านพี่น้องเห็ดถ่าน ป๊าด แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่ ป๊าด แกแม่หมานคักหมานแน่มื้อนี้หมานอีหลีพี่น้องเบิ่งผลประกอบการนี่เฮ้ยเต็มตาเต็มตาพี่น้อง ป๊าด โอ้
ทับ
โอ้ ป๊าดพี่โท โอ้ย สุดยอดพี่น้องสุดยอด มื้อนี้มาดีดีมาดีดี เต็มตาพี่น้องเต็มตามื้อนี้ เพีย แม่นเบิดพี่น้อง
ทับ แหลกแล้วนั่นตรงหัวเขานั่น
โอ้ยพี่น้องสะออน เห็นนะ
เต็มแล้วกลับบ้านได้
เต็มแล้วกลับบ้านได้ <laughs> เต็มแล้วกลับบ้านได้